ที่บ้านน้ำสอดหมู่ 12 ตำบลทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน กองร้อยทหารพรานที่ 3208 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 32 กองกำลังผาเมือง นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับผู้นำชุมชน เดินเท้าเข้าพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนกลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและผู้เจ็บป่วย ที่ยังขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาว โดยได้นำผ้าห่มกันหนาวมอบให้แก่นางไหลเป่าปาอายุ 55 ปี ซึ่งป่วยด้วยโรคไต และนางอ่อนเป่าปาอายุ 79 ปี ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนในชุมชนบ้านน้ำสอด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายตลอดช่วงฤดูหนาวนี้ ถือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ห่างไกล ได้อุ่นใจและกาย และสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนในทุกพื้นที่ ว่าหน่วยทหารพร้อมให้การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในทุกสถานการณ์